ค่ะ มื้อนี้ยายใสกับหลานตำน้ำพริกกะปินะคะ อ่าเพิ่นก็เฮ็ดได้ประมาณนึงแล้วแหละยายใสก็ถ่ายบ่ทันถ่ายทำบ่ทันเนาะค่ะเนาะอ่าเอา นี่ค่ะ กระเทียม เอ่อกระเทียมบักพริกนะคะ กระเทียมบักพริกกับไอ้หยังก็ตำใส่กันเนาะนะคะ อ่า ปรุงรสไอ้ตำบักแข้งน้ำเด้อค่ะบักแข้งนี่บักแข้งกับบักเขือพวงนี่ใส่น้ำบุบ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 ใส่น้ำบักนาวอ้าวบักนาวน้ำตาลกะปิใส่เข้าไปเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกกะปิ โขกโขกย่อยย่อยย่อยตำใส่น้ำกันค่ะ อันใดแซ่บใส่ลงไป น้ำตาลผงนัว น้ำอุ่นนะคะ เออ อืมกะปิกับยั่ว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 เด้อค่ะเนี่ยมึง ยั่วยั่วยั่วบักนาว ถ้าลูกหนึ่งบอนั่นก็ใส่อีกเนาะ <coughs> ต้องสมๆค่อยแซ่บ แต่ขั้นบักนาวหน่อยบักนาวแพงก็ใส่แล้วใส่ตามนี้เนาะอันนี้จะใส่ซื้อมาสามหน่วยสิบ ใส่ใส่หน่วยหนึ่งไว้ยั่งไอ้ไปซิมมึง อืม อืม บ่ค่อยได้เฮ็ดกินหรอกค่ะปีหนึงก็บ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะน้ำพริกกะปินี่นิสัยเราบ่คิดบ่คิดจะเฮ็ดเด้ เออ บ่มักบ่หรอว่าจังได เออเออเออเอามะนาวใส่อีกบ่ลูก อืม ปีหนึงก็บ่พอยายใส่นะ เออ <laughs> อืม เนี่ยแล้วก็เอาเกลือพ่วง บุบบุบจักหน่อยเอาเอาสาก บุบบุบลงไปจักหน่อยให้มันแตก อืม ชิมดูถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่อีก หน้าแป้นค่ะสามหน่วยสิบบาทเนาะแพงช่วงนี้แพง อืม หน่วยหน่อยๆนึงน้ำก็บ่ค่อยมีค่ะ อืม อืม
อ๋อ
อืมเอาช้อนมาสิเอิญ
เออเอาช้อนให้หน่อย
เอาช้อนมาให้พี่เอื้อยชิมหน่อย อืม เป็นไง ให้มันก็ใส่อันนี้อีกอืม
ไปใส่มะนาวอีก
อืมน้ำตาลอีก น้ำตาลอีกไหม น้ำตาลสักหน่อยนะหนู อืม
อืมเผ็ดดีเว้ย
โอ้โหจ้าบมาก
แซ่บ อืม
พอดีเลยยายลวกผักเอาไว้ยายจะมากินกับนี้แหละผักลวก
ก็เห็นนี่ใส่ผักลวกพอดี
อืมนั่นแหละ ที่จริงว่าจะตำตั้งเมื่อบ้านเราค่ะมันเห็นมีแนวอื่นก่อนก็ได้กินแนวอื่นไปก่อนเนาะเนาะ อืม เฮ็ดเฮานั่นเอาช้อนกลางเวลาเฮากินย่ามเหลือก็ใส่กล่องไว้แต่แต่อย่าพยายามจะใส่อย่าอย่าเอาเอาไว้หลายวัน โอบลากินดิบๆลูกก็ต้องกินกับน้ำพริกตัวกินเปรี้ยวๆเราจะกินได้หนึ่ง อืม เออน้ำตาลใส่น้ำตาลบักพร้าวตะโนดนี่ค่ะแซ่บ บ่เคยได้ใส่ไปได้สั่งมาหลันเด้บน พอปีแล้วบ่ <laughs> บ่หมดจักเทื่อว่าจะใส่บ่ก็ได้ใส่ อืมอืมอ่าบุบบุบหน่อยนะลูกนะ เออ ค่อยๆ นี่ลูกเม็ดหนึ่ง อืม อืม เอาถ้วยมาลูก ถ้วยมา อืมของเด่นบาน บะเขือบะเขือพ่วงกับปลูกเองเนาะค่ะเนาะ อืม ก็เลย อัน เลยอันอยากกินยามใดก็นั่นอ่ามา
เฮ้ยมันไม่สะอาด
อืม
ไม่สะอาดเลยเพิ่งล้าง
เอาทิชชู่เช็ดไปเอาทิชชู่เช็ดไปลูกไป อืมอืม อืม โอ้มีดนะลูกมีด อืม อืม ระวังนะเดินน่ะมีด เออเนี่ย ไข่ชะอมก็เฮ็ดแล้ว ปลาปลาทูก็เฮ็ดแล้ว ค่ะ อือหือ เสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อบานนี้ รสชาติอร่อย กินกับผักลวกยายใส่ต้มผักไว้หมู่บ้านค่ะ ต้มบะเขือกับต้มผักบุ้งลวกผักบุ้งลวกบะเขือไว้นะคะเออจะดีเราไม่กินกับน้ำพริก โอ้โห ค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะร้านยายใสเฮ็ดนะคะยายใสกระซอยอยู่ข้างๆนี่นะคะมากินน้ำกันเด้อเพื่อนๆเด้อไข่เจียวชะอมรันปลาทูทอดผักลวกผักต้ม สุดยอดนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะกดติดตามกดไลค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ยายใสนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ